เดินทางอีกแล้วเพื่อนๆ คราวนี้มาเที่ยวยุโรป 2 อาทิตย์ นี่ก็บินลงมาลงที่ฝรั่งเศสปารีสเป็นอันดับแรก บรรยากาศบนเครื่องบิน สวยมาก เครื่องกำลังจะแล่นลงแล้วเพื่อนๆ เจอกันที่ปารีส เดี๋ยวสิ อากาศเย็นนะ อากาศเย็นๆเหมือนอเมริกา แต่ก็อากาศเท่าๆกันแหละ ช่วงนี้อเมริกากับปารีสก็ไม่ได้ต่างกันมาก ดูวิวซะก่อน อันนี้เป็นวิวบนเครื่อง เครื่องกำลังจะแล่นลงแล้ว อาหารวันแรกในปารีสก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> เป็นอาหารพื้นเมืองของเขานั่นแหละ แพทก็ไม่รู้ แต่ชอบกินปลาก็จะสั่งปลามากิน ก็เป็นมะเขือจานด้าน potato เนาะ แล้วก็ปลานึ่งปลาอะไรเงี้ย แล้วก็ข้าว อันนี้เป็นบรรยากาศบน rooftop บนโรงแรม นี่มองเห็นหอไอเฟลเลยนะ เห็นไหม หอไอเฟลอยู่ลิบๆนั่นนะ อันนี้เป็น rooftop ข้างใน พอกินข้าวแล้วก็เลยเดินออกมาถ่ายบรรยากาศวิวรอบๆให้เพื่อนๆดู เป็นวิวจากบนโรงแรมที่พัก แล้วก็มาเดินที่หอไอเฟล มาเดินเล่นที่หอไอเฟล คนเยอะมาก นี่ก็เป็นตรงที่เขาล่องเรือกันแหละ แต่แพทไม่ได้ไปล่องหรอก ฝนก็ตก นี่ก็เป็นหอไอเฟลไกลๆ ไม่ได้เข้าไปข้างในนะ ถ่ายแต่รอบๆ ขี้เกียจไปต่อคิว คนเยอะมาก ขอบอกสุดๆ เห็นไหม ก็มีรถนำท่องเที่ยว แต่วันที่แพทไปนะ ฝนมันตก ฝนมันตกเดินไม่ไหวอะดิ เรือก็ไม่ได้นั่งอะไรก็ไม่นั่ง อากาศมันไม่อำนวย ก็เลยเดินดูรอบๆ เดินดูรอบๆหอไอเฟลไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปถ่ายรูปแบบ ถ่ายรูปไกลๆอ่ะ อันนี้เป็นอะไรประตูเมืองเนาะ ประตูสู่เสรีภาพ อันนี้ก็เดินชมเสร็จแล้วก็มาดื่มกัน เห็นไหมอากาศมันหนาวเราต้องดื่ม อันนี้แหละเป็นของโปรดฉัน แชมเปญแก้วละพัน <laughs> ดื่มไป 1,000 บาทบ้านเรา <laughs> แชมเปญแก้วหนึ่งดึกกระดึกสองกรุบปุ๊บหมดแล้ว มานั่งดื่มเล่นๆชิลๆก่อนจะกลับเข้าโรงแรม ชอบดื่ม เป็นคนชอบดื่ม ไปที่ไหนก็ต้องชอบไปนั่งดื่มหาที่ดื่ม อันนี้ก็อวดนิดนึง อะไรเงี้ยนะ โชว์นิดนึง แสบหูแสบตาโชว์ไปนะจ๊ะ เช้ามาแล้ว ตื่นเช้ามาก็มาทานอาหารเช้า กาแฟ อันนี้เป็นบรรยากาศของอาหารเช้าในโรงแรม ต้องรีบตื่นมาทานอาหารเช้า เพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่ 6 โมงครึ่ง ปิด 10 โมง ต้องรีบมากิน ของโปรดก็คือนี่มีอาหารเอเชียด้วย ผัดหมี่ซั่ว กินผัดหมี่ซั่วกับเบคอนก็อร่อยดี แล้วก็กาแฟ กาแฟที่นี่อร่อยมาก กาแฟเป็นกาแฟแบบสุดยอดอะคือนี่นะ คาปูชิโน่แล้วก็เอสเปรสโซ่ on top.